สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเรียว Facebook Fanpage ครับ ช่อง YouTube นะครับ อ.เดี่ยวท่าวัดครับ อยู่ประเทศไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เหมือนเดิมครับตอนเช้าๆครับพาพี่พาน้องมา ลุ้นเบ็ดราวกันครับ ที่ใส่เอาไว้นะครับ ว่าจะได้สักกี่หางครับวันนี้เช้านี้ ส่วนใหญ่ๆแล้วนะครับก็จะมีหวังตอนเช้านะพี่น้องเนาะ วันนี้ครับพี่น้อง น้ำไหลมากเลยครับน้ำเป็นฟองมาเลยครับ เนี่ยครับผมไม่ได้พายนะนี่ ไหลเชี่ยวเลย ไปครับไปลุ้นกัน ว่าจะได้สักตัวไหม ลุย เดี๋ยวตึงบึกอยู่ ครับพี่น้อง สดชื่นครับตอนเช้า หั่นกล้วยก่อนพี่น้อง เกี่ยวไปต้นท่อนไปเลยเนาะ เกี่ยวกล้วยไปเลยครับ หมดเยื่อแล้วพี่น้องลูกชิ้นเมื่อคืนนี้ เกี่ยวผลไม้เอาครับ กล้วย ดูสิจะมีไหม โอ้ยนี่ โดนเลยพี่น้องหมดเหยื่อ น้ำเลยเป็นฟองเลย ที่มันไหลเชี่ยวเปล่า หมดเหยื่อ ทุ่นกันหนักพี่น้อง หมดเหยื่อครับยังไม่เห็นสักตัว ลองกล้วยกลางวันนี้ จะได้สักหางไหมเนาะพี่น้องเอ้ยเช้านี้ หาทีจะได้ มันคือเงียบแท้ ปลาอะไรมากินเนาะ หมดทีเดียว นี่มันเจอน้ำไหล หลุด ไม่มี เหยื่อหมดเลยแหละ ไม่หลุดเลย มันมีขึ้นมา จิบมา เก็บดังมันเนาะ อาจจะมีสัก หนึ่งตัวเนาะพี่น้องเนาะ มาได้ลุ้นกัน เดี๋ยวก็หลุดผมว่าทีนี้ มันไม่เหนียว ใส่ไปครับ ใส่กล้วยครับ เดี๋ยวผลไม้เอา ยังไม่เห็นเลยพี่น้อง ไม่โดนเลยเช้านี้ กินก็ไม่กินเลยเนาะ หมดที่เหยื่อ หมดกล้วยไปสองลูกแล้ว เหยื่อหมดครับ เหยื่อหมดไม่เห็นตัวปลา ไม่ได้แล้วมั้งเช้านี้พี่น้อง มันจะแห้วเลย ผ่านไปครึ่งทางแล้ว ไปไหนหมดเนาะ ยิ่งไหลยิ่งหายบ่น้ำขึ้น